ค่ะเพื่อนๆหลังจากแม่ปานป้องกันเชื้อรานะคะโรคใบจุดใบเหลืองใบด่างค่ะ เขาก็จะอยู่เหมือนเดิมของเขานะคะ ใบใหญ่ด้วยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะพุ่มใหญ่นะคะ การแข็งแรงนี่ค่ะ กระถางใหญ่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ลายชัดเจนด้วยค่ะ มาดูกระถางนี้ออกดอกอีกแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะออกดอกบ่อยมากเลยค่ะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ ตามความเชื่อค่ะ กระถางนี้แม่ปานเปลี่ยนดินเข้าใหม่นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะออกดอกเป็นพุ่มกำลังสวยเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ว้าวกระถางนี้ยิ่งใบใหญ่นะคะเพื่อนๆตอนแรกใบเล็กๆนะคะต้นแม่เขาค่ะ ยังไม่นานใบใหญ่ละเห็นไหมคะเพื่อนๆ ใบเริ่มใหญ่ค่ะแต่ก่อนใบเล็กแบบนี้เลยเพื่อนๆเห็นไหมคะใบเล็ก ยาวเรียวนะคะแต่ตอนนี้เห็นไหมคะใบใหญ่แล้วค่ะเผลอแป๊บเดียวนะคะแทงหลอดใหม่ออกมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ลูกดกเต็มกระถางเลยค่ะเพื่อนๆแก้วสารพัดนึกนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะว่าแม่ปานทำสูตรไหนเดี๋ยวเราไปรับทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะวันนี้ก็มาพบกับแม่ผักบุ้ง Channel เช่นเคยค่ะค่ะวันนี้แม่ปานก็จะพามาบำรุงแก้วสารพัดนึกของเรานะคะทำให้แตก
ทำให้แตกยอดแตกใบดีค่ะ
ใบใหญ่สีสวยค่ะไล่มดแมลงในดินได้ด้วยนะคะวันนี้แม่ปานจะพามาทำเลยค่ะ ค่ะอุปกรณ์ของเราก็จะมีแค่3อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ ก็จะมีน้ำซาวข้าวนะคะ5 ลิตรค่ะ ต่อมาก็จะเป็นผงขี้เถ้านะคะนี่ค่ะเขาก็จะมี ผงถ่านด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเป็นก้อนเล็กๆเล็กๆเนี่ยถ่านนะคะใส่ไปด้วยกันเลยนะคะเพื่อนๆเขาก็มีประโยชน์นะคะถ่าน กักเก็บความชื้นได้ดีด้วยนะคะถ่านค่ะมีประโยชน์ค่ะขี้เถ้านี้เขาก็มีไนโตรเจนมีคาร์บอนนะคะอยู่ในนี้ค่ะไล่มดไล่แมลงได้ด้วยนะคะแล้วก็ทำให้ แตกยอดแตกใบดีด้วยค่ะผงขี้เถ้านี้ประโยชน์เยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆใส่กับพืชผักไม้ประดับของเราได้เลยค่ะ อย่างเช่นใส่ต้นพริก มะละกอใช้ได้ดีมากเลยนะคะเนี่ยผงขี้เถ้าถ่านนี้นะคะใช้ดีมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะต่อมาก็จะใช้ผงชูรสนะคะโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะอันนี้ก็กระตุ้นรากเร่งรากนะคะทำให้รากแข็งแรงค่ะ ลำต้นใหญ่ใบใหญ่สีสวยนะคะผงชูรสค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาลงมือทำส่วนผสมกันเลยนะคะ ผงขี้เถ้านี้ก็จะ ครึ่งถ้วยนะคะครึ่งถ้วยเล็กและแม่ปางก็จะใส่ผงชูรสไปเลย1ช้อนโต๊ะค่ะ ผงชูรสนะคะ1ช้อนโต๊ะเลยค่ะ ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะ เทเลยแล้วเราก็คนนะคะ เราคนให้เข้ากันเลยค่ะ ก็ไล่มดแมลงนะคะทำให้แตกยอดแตกใบดีด้วยค่ะลำต้นใหญ่แข็งแรง ใบใหญ่ด้วยค่ะ ค่ะต่อมาแม่ปางก็จะใช้น้ำซาวข้าวลดตามหลังเขานะคะในน้ำซาวข้าวนี้เขาก็มีวิตามินบีมีธาตุเหล็กประโยชน์เขาเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆใช้กับพืชผักไม้ประดับ ได้ดีเช่นกันค่ะลดได้ทุกวันเลยนะคะไม่ต้องผสมกับ อะไรก็ได้นะคะเรามีแบบนี้เราไปลดได้ทุกวันเลยค่ะประโยชน์เขาดีมากเลยนะคะทำให้ต้นไม้ของเรางาม สีสวยด้วยค่ะทำให้ดินร่วนซุยด้วยนะคะน้ำซาวข้าวประโยชน์เขาดีเยอะเลยค่ะ ทำให้ใบใหญ่ใบเขียวนะคะ ค่ะเดี๋ยวแม่ปางก็จะพาไป โรยใส่ต้นแก้วสารพัดนึกเราเลยนะคะไปเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆเนี่ยเราก็มาใส่ปุ๋ยกันเลยนะคะ ใส่ไปเลยโรยรอบๆโคนต้น แก้วสารพัดนึกของเราได้เลยนะคะโรยเลยค่ะ1ช้อนไปเลยเห็นไหมคะ ออกลูกล้นกระถางแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ข้างนี้ก็เช่นกันค่ะต้นใหญ่ ใบใหญ่ด้วยนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ต้นใหญ่ใบใหญ่ด้วยค่ะ ค่ะสูตรนี้แม่ปางก็จะใช้อาทิตย์ละครั้งเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะไล่มดแมลงได้ด้วยนะคะ ค่ะกระถางตัวผู้เราก็โรยเลยนะคะ โรยรอบๆกระถางเลยนะคะโรยเลยค่ะ ใช้แบบนี้เลย กระถางนี้ยิ่งใบใหญ่มากเห็นไหมคะเพื่อนๆ แม่ปานเลี้ยงได้สวยมากเลยค่ะ ใบใหญ่ใบโต สีสวยด้วยค่ะ เราก็โรยเลยค่ะ โรยรอบๆกระถางเลยนะคะ แบบนี้เลย ต้นแก้วสารพัดนึกของเราก็จะได้สีสวยใบใหญ่ค่ะ เห็นไหมคะแตกยอดแตกใบดีด้วยค่ะ ค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็มาใส่กระถางนี้ค่ะ โรยเลย โรยรอบๆกระถางเลยนะคะ ปุ๋ยแห้งค่ะ ประโยชน์เยอะมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ ใบใหญ่สีสวยด้วยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ค่ะเราใส่กับแก้วสารพัดนึกเราแล้วเราก็มาใส่กับอโกนิมาของเราได้เลยนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นมณีแดงนะคะแต่ตัวนี้แม่ปานจำไม่ได้ค่ะเราก็ใส่ไปเลยค่ะ ใส่รอบๆโคนต้นเขาเลยนะคะ ใส่เลย โรยเลย ค่ะและแม่ปานก็จะรดน้ำซาวข้าวนะคะทีนี้ รดเลยค่ะ รดให้ชุ่มๆเลย2แก้วเลยก็ได้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ให้ผงขี้เถ้าเขาละลายลงไป สู่รากเขานะคะ กระถางนี้เช่นกันเลยค่ะ รดเลย นี่ค่ะก็จะได้แบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ สองแก้วเลยนะคะกระถางใหญ่ค่ะ รดเลย ค่ะ กระถางนี้เราก็รดเลยค่ะ ก็จะได้แก้วสารพัดนึกเราสวยๆนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ลายชัดเจน ค่ะเราลดอโกนิมาของเราด้วยนะคะลดเลยค่ะ ลดเลย กระถางนี้เช่นกันค่ะลดเลยค่ะ สีสวยด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แม่ปานจำชื่อเขาไม่ได้ค่อยได้ค่ะ ลายสวย สีสดด้วยค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆคลิปนี้แม่ปานก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าแล้วเจอกันใหม่ค่ะ ค่ะก่อนจากกันวันนี้แม่ปานก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ผักบุ้งทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ